สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Yeah. Thank you, darling. เพื่อนๆเลยไม่ได้เห็นตอนพี่ภาทำตอนแรกๆนะคะ เมื่อกี้วิดีโอมันหยุดอีกแล้วนะคะทุกคน พี่ภาก็มาเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่ก็พี่ภาเล่าใหม่แล้วกันนะคะ พี่ภาใช้คอมพอสนะคะ พี่ภาใช้ผักนะคะที่ใช้ในครัวนะคะ พอพี่ภาใช้แล้ว พี่ภาก็จะเก็บเศษผักนะคะ ที่หลังจากที่เราหั่นเอาที่เราจะใช้ เอามาปรุงอาหารนะคะ แล้วส่วนที่ <coughs> เหลือนะคะ ที่เราจะทิ้งนะคะ พี่ภาก็ไม่ทิ้ง พี่ภาก็เอาไปใส่ในถังหรือว่าในถุงนะคะ ในถุงข้าวที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็ใส่ใบไม้รวมไปด้วยนะคะ แล้วก็พี่ภาก็จะเอาหมักเอาไว้นะคะ ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ แล้วมันก็ใช้ได้นะคะ พวกเศษอาหาร หรือว่าเศษเนื้อเศษอะไรที่ของเรากินเหลือนะคะ มันก็จะย่อยนะคะ แล้วมันก็จะย่อยสลายแล้วทำให้พี่ภาก็เอามาเป็นปุ๋ยนะคะ ทุกคน เอามาเป็นปุ๋ยเพื่อปลูกต้นไม้ดอกไม้ของพี่ภานะคะ เอามาลดโคนต้นต้นไม้นะคะ แล้วส่วนอันนี้พี่ภาทำนี่นะคะ ก็คือใบบัวบกนะคะ คือต้นใบบัวบก แล้วก็ Why you not wear something in your foot? You need to wear something in your foot, darling. นะคะ น้องนิกกี้นะคะ ก็พี่ภาก็เอามาปลูกนะคะ แล้วก็พี่ภาก็จะได้ <coughs> พันธุ์ผักที่ปลูกผักของพี่ภานะคะ ก็ได้หลายกระถางแล้วนะคะ เพื่อนๆขากางเกงพี่ภาก็จะวิ่งหนีพี่ภาไปแล้วนะคะ พี่ภาบอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมคะว่าพี่ภา เมื่อไม่นานมานี้นะคะ พี่ภาน่ะ 90 กว่ากิโลนะคะ แล้วพี่ภาออกมาเริ่มเดิน เดินแล้วก็ เดินไปเรื่อยๆนะคะ บางที 3 กิโล 4 กิโลนะคะ พี่ภาเดินไปนะคะ แล้วน้ำหนักพี่ภาก็ลดลงมา แต่มันก็ยังไม่ได้ผอมๆนะคะ แต่พี่ภาก็ไม่กล้าไปผอมๆหรอกค่ะ เพราะว่า จากน้ำหนักคน 95 กิโลนะคะ อ้วนกลมบ้องเลยนะคะ แล้วก็ ลดลงมาเหลือขนาดนี้นะคะ เดินนี่ดีที่สุดนะคะทุกคน แล้วพี่ภาลดทานอาหาร แต่ลดทานอาหารพี่ภาลดทานมานานแล้วนะคะ ทานอาหารแค่มื้อเดียวนะคะ <coughs> ก็มันก็อยู่ได้นะคะ ทุกคนมันก็อยู่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พี่ภาที่พี่ภามองหาเนี่ยพี่ภามองหาว่าจะเอากระถางไหน เปลี่ยนกระถางดอกไม้อีกนะคะ นี่พี่ภาก็ได้แล้วนะคะ ใบบัวบก นะคะหนึ่งกระถางลูกสาวพี่ภามาขยับกล้องหนีอีกแล้วนะคะ พี่ภาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมาขยับหนี นะคะ ก็เลยไม่เห็นนี่นะคะ ได้ คือจริง ๆ แล้วก็คงอยากจะช่วยนะคะ แต่เจ้าถามข่อยแน่ว่าข่อยมักจังใด นะคะ ทุกคน คือแกอยากช่วยนะคะ น้องนิกกี้นะคะ นิกกี้จอมแสบนะคะ พี่ภาก็จะ หยิบเอาก้อนหินแถวนี้แหละค่ะ หยิบเอาก้อนหิน หยิบเอาเศษอะไรตรงนี้นะคะ ใส่นิดนึงเพื่อให้น้ำมันไหลนะคะ ทุกคน วันนี้พี่ภาทำคลิปนะคะ วันนี้พี่ภาไลฟ์นะคะ พี่ภาก็มีความสุขนะคะ ได้เจอ เพื่อนๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกัน แล้วก็น้องๆนะคะ เข้ามาแล้วก็น้องๆใหม่เข้ามานะคะ พี่ภาก็ดีใจ แล้วก็คิดว่า ตอนนี้พี่ภามีโอกาสจะ ถ้ามีทางใดถ้าพี่ภาจะช่วยได้นะคะ พี่ภายินดีจะช่วยทุกคนนะคะ พี่ภาพูดจริง ๆนะคะ ยินดีแล้วก็เต็มใจนะคะ จะช่วยทุกคน คือตามที่เราสามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆบางคนนะคะ เข้ามา <coughs> แล้วก็ มา <coughs> ให้ความเป็นกันเองกับพวกพี่ภา น้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่เพื่อนเก่านะคะ ที่เห็นเพื่อนใหม่มา ก็ให้การต้อนรับนะคะ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการค่ะพวกเราต้องการจะ มีเพื่อนนะคะ ตอนนี้พี่ภาทำได้พี่ภาก็ดีใจนะคะ ทุกคนดีใจเราทำได้แล้วนะคะ มีน้องๆมาหานะคะ บางคนก็มาบอก พี่ครับนะคะ ผมเพิ่งทำนะครับ ผมฝากช่องด้วยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะคะ พี่ภาก็บอกว่าได้แล้วพี่ภาก็แนะนำไปบางคนเราแนะนำไป เขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจเรานะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจเราที่พี่ภาแนะนำไป อาจจะน้อยใจ เอ้ยพี่ภา ทำไมต้อง พูด เพราะว่าพี่ภา เห็นคุณค่าของคุณ แต่คุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ พี่ภาเลยต้องพูดนะคะ <coughs> แล้วถ้าคุณกล้าเดินเข้ามาหาพี่ภา คุณต้องกล้าให้พี่ภาพูดนะคะ แต่ถ้าคุณเดินเข้ามาแล้วคุณไม่มั่นใจตัวเองนะคะ คุณไม่เชื่อในตัวคุณเอง แล้วคุณเดินมาหาพี่ แล้วบอกว่า พี่ครับ ผมเป็นน้องใหม่ ผมอยากจะทำ YouTube ฝากช่องด้วยนะครับ นะคะ พี่ภาก็จะบอกว่าน้องจ๋า นะคะ <coughs> พี่ภาก็จะเข้าไปดูช่องนะคะ มีความสามารถอะไร ถ้ามีความสามารถอะไรพี่ภาก็จะพูด นะคะ แล้วก็พี่ภาก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าคนนี้ ในอายุ 57 ปีพี่ภามองคนไม่ผิดนะคะ แต่ในเมื่อ คุณเข้ามาแล้วพี่ภาแนะนำคุณไป คุณจะนำไปใช้หรือไม่นำไปใช้ อันนี้มันก็เป็นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะพี่ภาก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน แต่พี่ภามองแล้วมองคุณแล้วเห็นคุณมีความสามารถบางอย่างนะคะ พี่ภาก็อยากจะ ให้ นำความสามารถอันนั้นมาใช้ให้ตรงเป้านะคะ ให้ถูกเป้าหมายนะคะ ทุกคน พี่ภาก็อาจจะพูดไม่ถูกนะคะ ก็ วันนี้เขาไม่เข้าใจนะคะ แต่พี่ภาคิดว่าวันหน้านะคะ จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็อดทนสู้ๆกันนะคะ สู้ๆกัน ส่วนมากนะคะ ใครเดินเข้ามาหาพี่ภานะคะ พี่ภาก็จะพยายามนะคะ เพราะว่าพี่ภานะก่อนพี่ภาจะมานั่งได้ตรงนี้นะคะ พี่ภาก็มีน้องแต้วนะคะ ช่วงน้องแต้วช่วยเหลือพี่ภา พี่ภาไม่เคยลืมเขาเลยนะคะ เขาก็ดันช่องให้พี่ภา พี่ภาก็ไม่ลืม แล้วก็พยายามจะทำตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคน พี่ภาขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ ปึ๊บ เกือบล้มเนี่ย เกือบล้มลงเลยค่ะ ชุบมานั่งใหม่นะคะทุกคน พี่ภามา เพื่อนๆจะบอกว่าเอ๊ะพี่ภาทำอะไรแน่ เดี๋ยวก็ทำกับข้าว เดี๋ยวก็มาทำ เดี๋ยวก็มาปลูกผักนะคะ เดี๋ยวก็มาพามาปลูกต้นไม้นะคะ ก็นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของพี่ภานะคะ อยากทำตรงนี้พี่ภาก็มาทำอยากทำตรงนั้นพี่ภาก็ไปทำนะคะ ก็ชีวิตจริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะคะ What you doing, love? Try to repair them.
The pieces of the roof again.
อ่า ต้นไม้มันเยอะนะคะ มันก็ไม่ค่อยเตะโกนะคะ พี่ภาก็ขยับมา แล้วทำไมพี่ภาก็ขยับมันมานะคะ ทุกคน จริงๆแล้ว การทำสวนเนี่ย มันก็เป็นวิธีการที่ว่าทำให้รีแลกซ์นะคะทำให้เราสบายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนทำให้สบายใจเพลิดเพลินไปนะคะ ปีนี้พี่ภาไม่ได้ทำอะไรให้มันดูดีให้มันเรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ภาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอพูด <coughs> ขอโทษนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้เพื่อนๆค่ะ อันนี้โอ้ยังไม่มีนกมากินเลยเหี่ยวแล้ว ดูดูดูนี่ อุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย เป็นไงคะ อยากเป็นคนสวนหรือยัง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน แต่พี่ภาถอดถุงมือก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะ enjoy และขอโทษด้วยนะคะ ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยเหลือเกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามพี่ภา กด Subscribe พี่ภาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ